เฮาเทียน เมื่อก่อนนายเป็นสายอยู่ข้างเหวินหัว2-3 ปี คนคนนี้มีอะไรดี ถึงทำให้คนรอบตัวเขาเชื่อใจเขา
หลังเหวินหัวออกจากคุกเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคน ผมถามเพื่อนในกรมราชทัณฑ์10 ปีที่เขาอยู่ในคุกอ่านหนังสือไปหลายร้อยเล่ม คงอ่านหนังสือเยอะเลยมีสติปัญญา
เหวินหัวคิดอะไรอยู่กันแน่ รู้ทั้งรู้ว่าเขาค้ายาเสพติด แต่เรากลับไม่เจอเบาะแสที่เขาปล่อยของซื้อของเลยสักอย่าง
ธุรกิจใหญ่ขนาดนี้ ต้องมีคนจำนวนมากเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้แน่ แค่เราหาเจอสักคนที่ยอมเปลี่ยนเป้าหมายหักหลังเขา ก็จะรู้กระบวนการของพวกเขา
ตู้เฟยหายตัวไป เหวินหัวต้องมีคนอื่นคอยช่วยแน่ เฮาเทียน คุณคิดออกไหมว่าเป็นใคร เหวินหัวยังมีคนสนิทคนไหนอีก
เมื่อก่อนคนที่หาเงินกับเหวินหัวและฝูเถียนมีเป็นร้อย แต่ตอนนี้ไม่ใช่ ธุรกิจครั้งนี้มีแค่3 คน จางหลิน เสียอันเลอร์ ถ้าจะทำให้หนึ่งในพวกเขาอยู่ฝ่ายตำรวจมันยากเกินไป
แก๊งค้ายาเสพติดที่มีแค่3 คน ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ธุรกิจค้ายาสมัยนี้เป็นยุคสมัยใหม่แล้ว ยิ่งมีคนร่วมในการซื้อขายเยอะก็ยิ่งอันตราย เพราะว่าอาจมีการหักหลัง เปลี่ยนเป้าหมาย รวมถึงการแทรกซึมของตำรวจ ผมคิดว่าเหวินหัวจะรูปแบบการค้ายาแบบใหม่ แค่คน3 คนกับคอม1 เครื่องก็เป็นแก๊งได้แล้ว
เหวินหัวค้ายาออนไลน์เหรอ
ในโลกออนไลน์สามารถติดต่อผู้ซื้อได้ทั่วโลก ที่เหวินหัวให้เสียอันเลอร์ซื้อซื่อใต้โลจิสติก เพราะเขาต้องการระบบการขนส่งที่สมบูรณ์แบบเพื่อช่วยขนสินค้าแจ็คกี้แจ้งศุลกากรให้สังเกตสินค้าของซื่อใต้โลจิสติกสารวัตรหยางรบกวนคุณ
ผมรู้ ผมจะขอให้ CSB ช่วย